แต่ผมไม่ได้หมิ่นประมาทพี่นะพี่อย่าเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวอะไรมีอะไรไปเจอที่โรงพักก็ได้พี่หรือจะมาก่อนก็ได้บอกเขาอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องรอหมายหรอกวันศุกร์วันอะไรก็ได้ไปเลย พี่มาวันไหนล่ะถามเขาเลย แล้วพี่ก็ไปเจอกันเลยแล้วก็ไปกันเองแบบบ้านๆไม่ต้องทนายไปหรอกเดี๋ยวมันกดดันมันก็โอ้ยคุณนายเอาทนายมาด้วยเหรอ มันดูภาพเรามันแข็งไปหน่อย จริงๆแล้วผมไปแบบบ้านๆก็ได้ไม่มีอะไรหรอก
ไปก็ให้ยูทูบไปด้วยจะได้รู้
ไปสบาย
ค่ะจะได้
แล้วก็บอก FC เราด้วยทุกท่านครับอย่าไปด่าเขานะ
FC เขาจะได้ไม่ไปด่าเขาไงเพราะว่า FC ไปด่าเขาเยอะ
อย่าไปด่าไปตีเขานะ วันนี้ทำความเข้าใจกันแล้วครับอย่างเงี้ย
อืม
แต่เมื่อกี้ผมไลฟ์สดมีแต่คนบอกนายอย่ายอมนายอย่ายอมเพราะเขายังไม่รู้ว่าทางเขาโอเคแล้วไง เนาะ ประมาณนี้ อย่างเงี้ยรถวิ่งมาแฟลชอย่างเงี้ยถ้าผมถ่ายแฟลชแฟลชจะเอาเรื่องผมไหม ก็เหมือนกัน ถ้าการถ่ายเป็นการถ่ายธรรมดาไม่ได้เป็นการไปละเมิดสิทธิ์เขาเช่นไปทำให้เขาเสียหายผมว่าผู้ถ่ายเขายอมนะ เขายอมนะ เนี่ย ถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายได้หมดแหละครับ แต่ถ้าไปถ่ายแฟลชเนี่ยบริษัทแฟลชไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ได้เด้อ เนี่ยเราใส่เล่นเขาเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ เอาไปใส่ไฟเขาไม่ได้
อันนี้มันเป็นอะไรครับ
<laughs> ใส่โคน
ตอนครับ
อ๋อทำหมันเหรอวาย
ทำหมันอยู่ไม่ให้เขาเลียแผลเขา
อ๋อ เวรกรรมทำหมันตั้งแต่หนุ่มแล้วมึง
<laughs> ยังไม่
<laughs> โอ้
ยังไม่ได้ใช้งานเลย
ยังไม่โตเลยค่ะยังไม่โตเป็นหนุ่มเลยค่ะยัง
โอ้ตายแล้ว
ยังไม่เคยเลยยังไม่เคยเลย
ไม่มีเมียเลยถูกทำหมันแล้ว
พระเจ้า
<laughs>
เดี๋ยว
ตัวผู้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้พระเจ้าแต่นี่มัน
ผมว่าจะพาผู้ดูแลเขาไปทำหมันอยู่
ใครอ่ะ นี่นะครับ บางครั้งเราอยู่กับหมาเรามีความสุขกว่านะหมาบ้านผมอะเวลาหมามันมาเล่นกับเราเนี่ย มันคลายเครียดนะพี่ ที่เมืองนอกเนี่ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยหมอจะจัดให้อยู่กับหมา ให้หมาเป็นเพื่อน
อืม
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบฝรั่งอ่ะเขาใช้เลี้ยงหมาให้หมาจูงไป เดินเล่นอะไรมันจะหาย
อ๋อ
แต่ถ้าปล่อยอยู่กับ มือถืออยู่คนเดียวมันจะโรคซึมเศร้า เพราะฉะนั้นหมามันจะช่วยปรับจิตสภาพจิตใจเรา เนอะ อันนี้ห่อหัวมาผมคิดว่าเป็นหมีแพนด้านะทีแรกครับ
รีบค่ะหมวกไม่ทัน ได้ยินว่าทนายมาฮอดเลย
เว้ยห่อซะน่ารักเลยมันมีแพนด้าเลยห่อ แล้วมันผูกโบตรงนี้มันเหมือนมีหูไงใช่ไหม นะฮะ
ทนายบอก
เอา
เยอ้วน เยอ้วนย้อมผมอะเยอ้วน
เอ็นเตอร์มาแล้วใช่ไหมเอ็นเตอร์มาแล้วนะ
อ้วนย้อมผมอะ
ไปผมไปด้วยเดี๋ยวผมจะไปกาฬสินธุ์
ขอบคุณท่านทนายค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าลืมนะครับ รูทีนเขาจะมาแจกคอมมิชชั่นรู้สึกวันเสาร์ที่ 25ประมาณสัก
หน่วยความจำเต็ม
4 โมงเย็น
เหรอ
อย่าไปไหนเลยครับมีใครคิดว่าตัวเองได้เงินบ้างครับ
ไม่
เห็นไหมรอบนี้รีอาผมก็ได้น้อยเห็นไหมครับผมไม่ได้เยอะอะไรเพราะผมไม่ค่อยขึ้นไลฟ์ไม่ได้ขายไง ทุกท่านครับงวดนี้ทนายเกียรติได้เงินน้อยมากครับ สั่งช่องทนายมากนะ
<laughs> รอบนี้เงียบครับรอบนี้
มันปวดหัวผมปวดหัวครับบางทีผมขี้เกียจคือมันนี้ขึ้นไลฟ์แล้วปวดหัวมันไม่แบบ คือเอาเวลาทำงานเตรียมคดีให้ลุงก่อนไง คืออยากจะวางโทรศัพท์ไว้บ้างบางอย่างแล้วก็ขึ้นไลฟ์แบบสบายๆ นี่เห็นไหมผมก็ไม่ไลฟ์เห็นไหมพวกคุณถ่ายอยู่ก็ไม่อยากไลฟ์
สวัสดีนะคะคือ
ยังไงพี่พอลลี่ช่วยเอาป้ายติดหน่อยนะครับที่ส่วนบุคคล
ทนายขับรถมาเองเลยเหรอคะ
อ้าว เอ็มเดอร์เหรอ
ทนายขับรถผ่านมาเองเลยเหรอคะพี่บัดดี้ไม่ได้มาด้วย
ครับ เขาอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
วันนี้คือตั้งใจมาให้กำลังใจนายโพธิ
พี่ตอง
เปรี้ยว
บอกค่ะ
ครับจริงๆคือนึกว่าจะให้กำลังใจนึกว่าโดนซะแล้วอะไรเงี้ย
มันจะโดดขามัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไอ้บัดดี้มันกลัวไงมันโทรมาทุกครั้งเพื่อน
ก็เห็นว่า
เราขอลงคลิปนายที่เมื่อเช้านะมันกลัวผมเล่นงานมัน <laughs> ไอ้ขุดอะไรวะเนี่ย
อย่าบังขากล้องนะ
หาอะไร
ถามเรื่องอื่นอีกได้ไหม
ได้เรื่องอะไรครับพี่
ได้ไหมถามเรื่องพญานาค
พญานาคว่า
คาดว่าเป็นยังไง
คาดว่าไม่ได้
ไม่ได้
เราไม่คาดเรา นึกว่าขาปกติก็
ก็จะหยุดแข็งก่อนคุยตั้งนานมา
เปรี้ยวโอ้ยเนาะ
ไม่เป็นไรเปิดผมก็ไม่พูดอยู่แล้ว คือคดีพญานาคก็นัด
ไอ้บิน
เปรี้ยวอย่าลุก
ข้ามปีไปแล้วครับ
นี่นะ
ข้ามปีแล้ว
คุณพา
เปรี้ยวอย่าคุดอย่าคุด
กุมภาพันธ์แล้ว ไม่มีอะไรก็มีเวลาให้ลุงเต็มตัวให้ลุงได้เตรียมตัวให้
เปรี้ยวอย่าคุด
ควัดอีกไม่ใช่อย่างนี้
ทนายมีเวลาเตรียมตัว ที่นี่มันเป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งของ มันเป็นอะไรที่
มันจะเข้าบ้านเขาเปรี้ยว
ผมไม่เคยเจอ
เปรี้ยว
ว่า
อย่าคุดลูกอย่าคุด
มันมีความหลากหลายทางชีวภาพ งงไหม คือมันมีเรื่องได้ทุกวันไง ความหลากหลายพูดภาษานักวิชาการหน่อยความหลากหลายทางชีวภาพ
นี่อยู่ข้างนอกนะ นี่คนอยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างใน
นะ
มีมากกว่านั้นอีกครับ
คือมันมีความหลากหลายทางชีวภาพคือมันมีความ
เปรี้ยวมานี่เปรี้ยวมานี่ลูกมามาเปรี้ยวมานี่ลูกมา
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีขึ้นมีลงมีร้อนมีเย็น
มานี่มานี่
มีหนาว
เปรี้ยวมานี่
นะครับแล้วก็มีประเด็น
มันกระเด็นเข้าบ้านลูก
นะอ่ะพอไม่มีเรื่องของลุง YouTube ก็มีเรื่องอ่ะอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ ข้อดีของที่นี่คือ เวลามาอยู่กับปู่ปาริจิตแล้วผมมองว่าพวกคุณนี่สงสัยสายพญานาคกันหรือเปล่า นี่กินตลอด
สวัสดีค่ะ
คือจะมีคนที่เมตตาให้ความกรุณาให้ความอนุเคราะห์
พบกับช่องแม่ดาวกุกอกนะคะ
ได้ยินข่าวเมื่อวานนี้ก็มีคนมาเลี้ยงข้าวอยู่แล้วเห็นไหม ใช่ไหมครับพวกคุณอาจจะเป็นลูกหลาน
ค่ะ ค่ะ
มาก่อนไงแต่มาอยู่รอบๆไง
ค่ะ ชาติฟังก่อน
อะไรอย่างนี้นะแล้วแต่ความเชื่อเป็นวิจารณญาณนะครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องทีซีชาแนลนะคะ
ผมพูดเล่นๆนะครับว่า คือทำไมทุกคนแบบ ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง หรือมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันฉันมีเธอกินไหมฉันกินเธอไหมอะไรเงี้ยทั้งที่เป็นคนคนละพ่อคนละแม่เนาะ
ค่ะมีสิ่งดีๆเข้ามาที่กกอกเยอะเลยค่ะ
มันก็แปลกแล้วคนจากที่อย่างต้นทักทีแรกผมห่วงมากว่าจะมีคนดูมันแล้วเปล่าวะ เป็นหมื่นๆเลยทีนี้ ใช่ไหมครับด้วยความที่เอ้ยเขาขอให้มาทำข่าวเกี่ยวตรงนี้มันรู้สึกมันมี นะมันมีเพราะฉะนั้น
เปรี้ยวเปรี้ยว
ให้ เดี๋ยวกูจะแจ้งตำรวจจับมึงนะไอ้นี่เนี่ย
เปรี้ยว
ไปขุดหาอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันหาอะไรมัน
เปรี้ยว
มันต้องมีอะไรครับเชื่อผมไหมมันต้องมีอะไร
เจอ มันได้กินครับมันได้กิน
มันต้องมีอะไรแน่ๆครับ
เขาได้กินรากไม้ค่ะ
โอ้เหรอเฮ้ยมันกินดินเว้ย
ค่ะ
มันเป็นหมาพานครับ หมาพานมันต้องเป็นนักขุด
ผ่านเขาไปทั่ว
มันแย่งซีน
พานไม่ทั่ว
แม่มันผ่านไปทั่วค่ะท่านทนายคะ
ขุดทำไมก็ไม่รู้ดิ
ท่านทนายคะแม่มันผ่านไปทั่ว
เปียว
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ขุดทำไม
แม่เขาอ่ะแม่เขาที่เลี้ยงเขามาผ่านไปทั่ว
อ๋อ
แม่
แม่เขาอยู่ลพบุรีค่ะ
พัดพิงพัดพิง พัดพิงพัดพิง
ยอยอยู่ลพบุรีค่ะ
อ้าวสร้างประเด็นเดี๋ยวสร้างประเด็น
พัดพิงพัดพิงพัดพิง
เอาจริงๆ
สิทธิ์อย่าไปใช้สิทธิ์พัดพิงไม่เอา
อ๋อไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขาก็มาด่าเอาอีก
มันก็เลยผ่านไปทั่วมันก็เลยเป็นหมาผ่านเลย
เฮ้ย แล้วมึงคิดไหมเนี่ยมึงเห็นข้างหลังไหมเฮ้ยเฮ้ยเรียกมันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งดูหลังเองนี่
เปรี้ยว
โอ้ดูนี่มันเข้าบ้านหมดแล้วน่ะ
กระเด็นเข้าบ้านเขาหมดแล้ว
เจ้าของก็สะอาดอยู่
มันเคี่ยวมัน
กวาดทุกวันค่ะ
เคี่ยว
กวาดเอากวาดเอา
มันแย่งซีนค่ะ
อะไรวะนั่นน่ะ
เรียกร้องความสนใจ
ไอศครีม
ไอศครีม
ไอ
ค่ะ
มา
เต็ม
โอ้ทนายจะเลี้ยงไอติมแล้วบอก
ไอเต็มเลี้ยงไอติมมาเลี้ยงไอติมมา
ทนายจะเลี้ยงไอติมอีกแล้ว
แปด
นี่นะคะก็ท่านทนายก็
ผมเอ้ยเดี๋ยวนี้ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ผมเหลือ91โลแล้ว
เรียกไอศครีมแล้วนะคะ
ค่ะ
สบาย ผมยาว90ครับ
เปรี้ยวไม่เอาลูกเปรี้ยวพอแล้วลูก
เปรี้ยวระวังต้น
99.7
ฟ้าทลายโจรหมดนะเปรี้ยว
นี่ ปิดประตูให้ผมหน่อย
จะหลุดแล้วนี่พี่เฟื่องได้ไปปลูกที่อื่นแน่ๆเลยนี่
มาไอติมไอติม
พอแล้วลูกเปรี้ยวเอ้ยพอแล้ว
นับ1ถึง 3นะครับถ้าไม่มา
วันนี้ทนายใจดีนะคะ
กลับบ้านนะครับ
จะเหมาไอติมแล้วนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ
เห็นไหม มันแปลก เลี้ยงเลยครับไอติมไปสั่งเลยครับเอา
นี่นะคะก็ท่านทนายก็
กับข้าวก็มี
เอาครับ
ไหนเองบอกเองตอม
เลี้ยงแทบทุกวันนะ
ทนายเลี้ยงไอศครีมแล้วนะครับ
ใจไง
นี่นะคะไอติมมานะคะทนายก็เลี้ยงนะคะ
ไหนเองบอกเองตอมใจไง
เมื่อวานเมื่อคืนยังน้ำตาซึม
กินอะไรไม่ค่อยลงไง
พอไอติมมาวิ่งก่อนบอก
อยู่เลย
บอกไอ้เปรี้ยวเลย
ค่ะ
เปรี้ยว
ทนายเลยนะคะ
ไหน
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ